วันนี้มีเวลามาทักทายค่ะมามีเวลามาทักทายเพื่อนๆหลังจากทำกับข้าวแล้วก็ กินข้าวแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ทักทายทั่วโลกจ้า วันนี้ Mandy ว่างแล้วนะหลังจากมาทำกับข้าวเสร็จก็มาเช้าทำกับข้าวไปสองอย่างนะคะ ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็กินข้าวก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะว่างจ้า ว่างมาทักทายถ้าใครว่างก็ทักทายได้นะคะ จริงๆ Mandy เป็นคนที่ขี้เล่นนะคะ เป็นคนที่ขี้เล่น เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนที่ไม่ชอบซีเรียสเท่าไหร่นะคะ ไม่ไม่ชอบมีความทุกข์นะคะ <laughs> เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนเฮฮา เป็นคนตลก เป็นคนตลกนะคะ ก็ดูสภาพก็ดูก็ดูก็รู้แล้วนะคะ <laughs> ชอบแบบนี้จ้ะ ชอบแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่เครียด เราทำแล้วเราไม่เครียด เราทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำนะคะ สำหรับคนที่อ่าอยากจะอ่า อ่า เปิดสร้างรายได้จากอ่า YouTube นะคะ อ่า แนะนำเลยนะคะ แนะนำให้ทำเลยนะคะ จะเป็นคลิปอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากแล้วคนจะชอบอ่าดูอ่าคลิป อ่า แนะนำร้านอาหารแล้วก็การท่องเที่ยว เนี่ยคนดูเยอะเลยนะ คนดูเยอะเลยเราก็ไปดูคนอื่นมั่ง เราก็ไปดูคนอื่น อ่า เราก็ไปดูรายการต่างๆนะที่เขาอ่า อ่า ทำให้ดูอะนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทำกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นการด้านทาอ่าการแนะนำร้านอาหารอะไรที่ไหน สถานที่ท่องเที่ยวอะไรก็แล้ว แต่เราก็ดูเราก็ชอบดูคนอื่นนะคลิปคนอื่นเราก็ดูนะบางทีเราดูบางทีเราก็ทำตามมั่งบางทีเราเอามาดัดแปลงมั่ง อ่า ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับการทำคลิปก็ ดูคลิปคนอื่นบ้างนะไม่ไม่ใช่ว่าจะลงแต่คลิปลงแต่คลิปอย่างเดียวแล้วก็ไปดูคลิปคนอื่นบ้าง อ่า เป็นประสบการณ์นะคะ อ่า บางทีเราก็เอามาปรับปรุง บางทีเราทำอาหารเนี่ย เราถนัดทางด้านการทำอาหารแล้วก็เอามาปรับปรุงบางทีมันอาจจะใส่อาจจะผัดไม่เหมือนกันบางทีอาจจะแกงไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ บางทีเรา เมนูบางอย่างเนี่ย เราต้องมาดัดแปลงเราต้องมาคิดค้นว่าจะทำเมนูอะไรนะ ต้องมาคิดหาวิธีทำว่าเราบางทีเราทำกับข้าวเนี่ย เราทำหลายหนนะบางทีนะบางทีอ่าบางทีเรามีความคิดใหม่ ๆ ที่อยากจะทำเมนูใหม่ ๆ ขึ้นมาเนี่ย เราต้องทำซะก่อน เราทำว่ามันอร่อยแล้วเราถึงจะมาถ่ายทอดให้ดูนะคะ เราถึงจะมาลง บางทีก็ทำสองสองครั้งเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็เลิกล้มความตั้งใจนะคะ บางบาง บางครั้งก็ทำครั้งหนึ่งก็อร่อยก็มาทำคลิปลงคลิปให้ดูนะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจนะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำกับข้าวแบบนี้ ที่ไหนเขาทำกันบางทีเราก็มาดัดแปลงเอานะคะ บางทีเรามาดัดแปลงมา อ่า คิดสูตรขึ้นมา คิดสูตรขึ้นมาเองอะนะ อืม บางทีเราก็ไม่ต้องไปเอาอย่างเขา เพราะว่าทั่วๆไปก็มีเหมือนๆกันนั่นแหละกับข้าวอะนะ กับข้าวทั่วไปก็มีเหมือนๆกันนั่นแหละ อืม ใครๆเขาทำได้ อืม อ่าที่ทำกับข้าวนี่ก็จะเป็นบางครั้งก็จะเป็นอาหารอีสานบ้าง เพราะว่านานๆนานๆจะทานอาหารอีสานนะคะ นานๆครั้งนึงจะได้กินอาหารอีสานแล้วก็ไม่ค่อยได้กินทุกวันนะไม่ค่อยได้กินประจำส่วนมาก ส่วนมากที่กินบ่อยๆ ก็จะจะเป็นส้มตำกับน้ำพริก ที่กินประจำกินบ่อยๆนะพวกแกงพวกอะไรอาหารไทยเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นานๆครั้ง แต่ว่าอาหารจีนเนี่ยต้องทำทุกวันอาหารจีนเนี่ย อาหารจีนต้องทำทุกวันเลยนะ เพราะว่าทำให้คนที่บ้านกินนะอาหารอาหารอาหารจีนนะบางทีก็เป็นอาหารฝรั่งมั่งลูกสาวจะกินบางครั้งบางคราวก็อยากจะกินอาหารฝรั่งมั่งอาหารญี่ปุ่นมั่งอะไรบางครั้งอะนะก็ทำให้ลูกสาวกิน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยกินอาหารไม่เหมือนกัน กินอาหารต่างกันส่วนตัวเราเนี่ย ส่วนตัว Mandy เองก็กินอะไรแบบง่ายๆ เป็นคนง่ายๆ กินอะไรง่ายๆ น้ำพริกคลุกข้าวก็กินได้แล้วก็ผักต้มผักลวก ผักสดอะไรแบบนี้ก็กินได้แล้ว แต่คนที่บ้านเขาไม่กินด้วย เขาไม่กินน้ำพริก เขาไม่กินแกงอีสานแบบนี้เขากินไม่เป็น ก็เลยต้องทำแบบว่าอย่างสามีเนี่ย สามีก็ไม่กินเลยนะ กินอาหารพวกนี้เลยนะ ก็จะไปทำอาหารอาหารจีนเนี่ยเขากินนั่นแหละเขากินอาหารจีน บางครั้งก็จะมีอาหารไทยบ้างนิดๆหน่อยๆก็จะเป็นพวกผัดกะเพราอะไรแบบเนี้ยก็จะกินได้ผัดกะเพราอย่างเดียวแล้วก็ผัดปู ผัดปูก็จะเป็นผัดปูแบบว่ากวางตุ้ง ผัดปูแบบกวางตุ้งอ่ะ ถ้าเป็นผัดปูแบบไทยนานๆครั้งหนึ่งแล้วกันปูผัดผงกะหรี่นานๆครั้ง เพราะว่าเครื่องมันเยอะ อ่าปูผัดผงกะหรี่อ่ะเครื่องมันเยอะแต่ว่าแต่ว่าอร่อย อาหารกวางตุ้งผัดปูน่ะอ่าขิงผัดต้นหอมอะไรก็อร่อย สามีชอบมาก วันหยุดทีไรก็จะกินผัดปูทุกทีนะคะทำบ่อยมากทำบ่อยมากเลยนะก็ผัดปูเนี่ย <laughs> เป็นอาหารที่ซ้ำๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละ <laughs> คือแบบว่าเราจะกินอะไรเนี่ยในแต่ละวันนะเราก็ทำคลิปอันนั้นอะแล้วก็ลงคลิปอันนั้นไปเอออาหารทุกวันที่กินน่ะนะไม่ใช่ว่าเจาะจงจะทำให้แบบว่าเพื่อนๆดูอะไรแบบนี้คือเรากินอาหารอะไรประเภทไหนเราก็ทำอันนั้นเออเราก็ทำอันนั้นไปอืม ไม่ได้เจาะจงอะไรหรอกจ้าเพราะว่าถ้าเกิดเราทำออกมาแล้วเนี่ยไม่มีคนกินด้วยเนี่ยมันก็เสียดายใช่ไหมล่ะของก็แพง ยิ่งอาหารไทยยิ่งแล้วใหญ่ เครื่อง ใบกะมะกรูดใบกะเพราโหระพาผักอะไรต่างๆของของไทยที่ฮ่องกงก็แพง มีราคาแพงทำอาหารแต่ละอย่างแค่ สมมติว่า อ่าอย่างหนึ่งอย่างเป่าฮื้อเนี่ยเราเราทำเป่าฮื้อเนี่ยนึ่งเป่าฮื้อเนี่ย อ่าราคาก็หลายร้อยละหลายร้อยอาหารสองอย่างก็ล่อไปพันกว่าบาทแล้ว ใช่ไหมล่ะ อยู่ฮ่องกงค่าใช้จ่ายสูงจ้าค่าครองชีพมันสูงนะคะ ก็ก็ประหยัดเอาประหยัดเอาค่าน้ำค่าไฟก็แพง ช่วงนี้ยิ่งหน้าร้อนนี่เปิดแอร์ทุกวันทุกวันนะเปิดแอร์ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ <laughs> จะเป็นจะเป็นช่วงที่ว่าจะมีพายุเข้าฮ่องกงนะช่วงเนี้ยเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบประมาณประมาณเนี้ยสี่ห้าเดือนเนี้ย นะถ้ามาเที่ยวต้องต้องรอดูต้องดูด้วยนะ ต้องดูอากาศอากาศด้วยเพราะว่ามันจะมีพายุเข้ามันจะมีพายุเข้าเดี๋ยวเครื่องบินก็จะ delay เดี๋ยวจะบินไม่ได้ถ้าจะมาเที่ยวกันนะนะต้องดูต้องดูก่อนอืม มาเที่ยวฮ่องกงถ้าจะมาซื้อของเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอะไรประมาณนี้น่ะมันไม่ค่อยร้อนแล้ว ก็จะมีอ่าพวกอ่าของใช้หรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าของอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะลดราคาก็จะช่วงนี้แล้วเพราะมันมันเป็นช่วงสิ้นปีแล้ว ของก็จะลดราคาเยอะเลยนะคะถ้าจะมาช้อปปิ้งก็มาช่วงนี้แล้วก็จะมาช่วงเดือน อ่าเดือนอ่าช่วงอ่าเทศกาลตรุษจีนนี่ก็ร้านเขาปิดอ่าส่วนมากแล้วก็จะปิดกันก็จะมาช่วงเดือนสักเดือนมีนาเดือนมีนาเนี่ยมีมีนาเมษาเนี่ยก็เริ่มร้อนก็ช่วงนี้ก็โอเคนะคะ มีช่วงมีนาเนี่ยอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อากาศกำลังสบายนะคะถ้าจะมาเที่ยวก็ช่วงนี้ กำลังดีเลยจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย